นี่ครับวันนี้ลูกค้ามาซื้อมาจากไหนครับ
สรรคบุรีครับ
ฮะสารบุรี โอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์มา
ครับ
โอ้โหมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ประมาณสิบเอ็ดโมงครับ
โอ้โหไกลไหม
ไกลครับห้าสิบโลครับ
เคยมาปะเคยมาไหมครับ
สามครับ
โอ้โห พี่สามแล้วอันนี้แถมสติ๊กเกอร์ให้เคยได้สติ๊กเกอร์ร้านยัง
ครับ เคยได้อยู่ครับ
อ่านี่อันนี้แถมไปอันหนึ่งนะครับนี่อันนี้โหมาจากขันเลย
ครับ
ได้เป็นหลายอย่างเลย <laughs> ของผมเดินเลือกยังครับ
เดินเรื่องแล้วครับ
โอเคครับมาขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัย
ครับขอบคุณครับ
โอ้โหขี่มากิโลนะทั้งหมดอ่ะ
ห้าสิบโลครับ
โอ้โหห้าสิบโลพอได้เลยห้าสิบโล อือ นู่นครับ มาวัยรุ่นนะครับ มาดูอะไรของถมแล้วก็ดูอะไรหน้าร้านนะครับเมื่อกี้ลูกค้าลูกค้าสามชุกนะครับ นี่ นู่นลูกค้ากำลังเลือกของ นะครับใครก็จะมาก็มาได้นะครับช่วงนี้ร้านเปิดนะครับแม้ถ้าร้านก็จะเละๆหน่อยนะครับก็ขออภัยนะครับตอนนี้ก็ ทุกอย่างนะครับตอนนี้